ประเทศต่างๆในโลกได้เริ่มที่จะตระหนักถึงสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หลังจากที่องค์การสหประชาชาติ United Nations หรือ UN ได้จัดตั้งองค์การทรัพย์สินทางปัญญา World Intellectual Property หรือ WIPO ในปี 2510 ขึ้นมาเพื่อปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของสินค้าโดยมีประเทศสมาชิกกว่า 188 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมและมีศูนย์การประชุมใหญ่อยู่ที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาในปี 2535 สหภาพยุโรปได้มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับการระบุที่มาของสินค้าเกษตรและสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก่อนจะมีการกำหนดข้อตกลงเรื่องสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับการค้า Trade Related Intellectual Property Right หรือ TRIPS ในช่วงที่มีการจัดตั้งองค์กรการค้าโลก World Trade Organization หรือ WTO ในปี 2537 ซึ่งหนึ่งในข้อตกลงมีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Identification หรือ GI รวมเข้าไปด้วย ประเทศถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกองค์กรการค้าโลกจึงจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงทำให้ในปี 2546 ประเทศไทยได้ออกกฎหมายขึ้นมา1ฉบับเกี่ยวกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยมีจุดประสงค์สำคัญเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ผลิตตามชื่อสินค้าทางภูมิศาสตร์ซึ่งจะช่วยไม่ให้เกิดการปลอมแปลงหรือแอบอ้างตลอดจนการควบคุมคุณภาพและมาตรฐานของสินค้านอกจากนี้การจดทะเบียนสินค้าให้เป็น GI ยังช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าและสร้างความแตกต่างทางการตลาดอีกด้วย ประโยชน์ของการจดทะเบียนสินค้าเป็นตรา GI มีดังนี้ 1. การคุ้มครองผู้บริโภค 2. การคุ้มครองผู้ผลิตและการแข่งขันไม่เป็นธรรม 3. การเพิ่มมูลค่าของสินค้าและเป็นเครื่องมือทางการตลาด 4. การดูแลรักษามาตรฐานของสินค้า 5. การกระจายรายได้สู่ชุมชนและส่งเสริมอุตสาหกรรม 6. การสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ปัจจุบันสินค้าที่ขึ้นทะเบียนแล้ว 77 จังหวัด 177 สินค้า ได้รับตรา GI รวมทั้งหมด 120 สินค้า ขณะที่สินค้าจากจังหวัดเชียงรายได้รับการจดทะเบียน GI ถึง 8 รายการ สูงสุดในภาคเหนือ ได้แก่ กาแฟดอยตุง เมื่อปี 2548 กาแฟดอยช้าง ในปี 2549 สับปะรดนางแล ปี 2548 สับปะรดภูแล ในปี 2548 ชาเชียงราย เมื่อปี 2558 ข้าวกล่ำล้านนา ในปี 2555 ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ปี 2562 และเครื่องเคลือบเวียงกาหลง ในปี 2564 ซึ่งล้วนแล้วเป็นสินค้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และสะท้อนความเฉพาะเจาะจงของการกำเนิดในพื้นที่ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI จึงเป็นเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตเฉพาะเจาะจง ซึ่งคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้านั้นๆ เป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว สัญลักษณ์ GI จึงเป็นเสมือนแบรนด์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้า มีความโดดเด่นและมีคุณภาพด้วยปัจจัยทางธรรมชาติ ด้วยศักยภาพและความพร้อมในด้านต่างๆ ของจังหวัดเชียงราย ซึ่งนอกจากจะมีสินค้า GI ที่โดดเด่นและมีคุณภาพแล้ว ยังมีองค์ประกอบในด้านทัศนียภาพที่สวยงาม และภูมิอากาศที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวและพักผ่อน แหล่งผลิตสินค้า GI ทั้ง 8 รายการ จึงยังเป็นแหล่งเรียนรู้ควบคู่ไปกับเส้นทางท่องเที่ยวภายในจังหวัด รวมถึงการหาช่องทางการตลาดเพื่อสร้างโอกาส สร้างรายได้ ที่จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ให้เติบโตอย่างครบวงจร เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนต่อไป